สวัสดีคนทุกท่านกันด้วยครับ ผมโทฟี่นะครับ แล้ววันนี้ผมเนี่ยก็จะมารีวิวภาพยนตร์นะครับผม ซึ่งภาพยนตร์ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องไหนไกลอื่นใดครับ ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Rebirth นะครับผม Jurassic World กำเนิดชีวิตใหม่ ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด subscribe ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปให้กับผมนะครับ ก็หนังภาคนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นภาคที่ สี่ แล้วนะครับของแฟรนไชส์ Jurassic World นะครับที่เป็นการ rebrand จาก Jurassic Park นะเออแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับผมภาคแรกเนี่ยโอ้โหเป็นหนัง น่าจะเป็นหนังสัตว์ประหลาดแนวสัตว์ประหลาดไม่กี่เรื่องนะที่ทำรายได้ระดับ หนึ่งพันหกร้อย ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ทำรายได้พันล้านมาโดยตลอดแม้ว่ารายได้มันก็ลดลงเรื่อยๆเลยนะ โดยภาคนี้ครับก็จะกำกับโดย Gareth Edwards นะครับก็เป็นหนึ่งผู้กำกับที่ก็มีผลงานมากมายครับก็ Godzilla สองพันสิบสี่ นะครับผมหนังเรื่องแรกของ MonsterVerse Rogue One A Star Wars Story หนังภาคแยกก่อนเหตุการณ์ภาค สี่ นะ แล้วก็ The Creator นะครับผมหนัง Original ที่เกี่ยวข้องกับการเอาชีวิตรอดของ เอ ไอ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าผลงานแต่ละผลงานของ Gareth Edwards เนี่ยรู้แหละว่ามีทีมงานอื่นๆ แต่ว่าจะเห็นว่าหนังส่วนใหญ่ที่แกได้กำกับเนี่ยจะมีความจริงจังเข้มข้นนะครับผมก็แล้วก็มี Special Effect ที่ถือว่าดูดีนะครับผมในแต่ละเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะ The Creator นะครับ ซึ่งหนังภาคนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าน่าจะเป็นการกลับไปสู่รากเหง้าละกันนะครับ เพราะว่านี่น่าจะเป็นหนัง Jurassic World หรือแฟรนไชส์ Jurassic ในรอบหลายปีเลยมั้งที่กลับไปเล่าเรื่องราวแบบคลาสสิกหรือคือเล่าเรื่องราวการผจญภัยในเกาะแบบร้างไปเลยอ่ะคือแบบร้างไปเลยนะครับ ไม่เหมือนเอาจริง Jurassic World ภาคแรกก็เล่าเรื่องราวในเกาะครับ แต่มันเป็นเกาะสวนสนุกไงส่วนภาคอื่นๆมันแทบจะไปทั่วโลกแล้วมั้งอารมณ์เหมือนเราได้กลับไปดู Jurassic World เอ้ย Jurassic Park ภาคที่สามนะครับผมผมผมหลง World กับ Park เนี่ยแหละถือว่าเป็นหนังที่ก็คือเอาจริงก็ซีเรียสแหละ แต่ว่าเป็นหนังที่เอาจริงถือว่าดูง่ายนะครับผมไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก เป็นหนังผจญภัยสนุกสนุกนะครับผมก็มีฉากลุ้นระทึกพอสมควร Special Effect ซี จี ไอ ของไดโนเสาร์ผมไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้ ซึ่งดูทรงแล้วไม่น่าจะมีนะนั่นคือ Practical Effect นะครับผมคิดว่าน่าจะใช้ ซี จี ทั้งรุ่นนะสำหรับไดโนเสาร์นะครับในภาคนี้ จะโดนบ่นอีกวะเนี่ย หรือเขาใช้ก็ช่วยบอกกันได้นะครับ แต่ว่าถือว่าโดยเฉพาะที่มันอยู่ในฉากตอนคืนเนี่ยแหละผมว่าถือว่าดูดีเลยนะครับ แล้วก็ก็ตามสไตล์ของพี่แกนะครับไดโนเสาร์ตัวใหม่โดยเฉพาะไอ้ D-Rex เนี่ยก็กักเหมือนเดิมนะกักอยู่ที่มืดๆเหมือนเดิม ก็ไม่รู้ชอบกักอะไรขนาดนั้นกักตั้งแต่ตัวก็อดซิลล่าแล้วมันจะมากัก D-Rex อีกโอ้ส่วนไดโนเสาร์ในเรื่องส่วนตัวผมแอบรู้สึกว่าน่าจะค่อนข้างน้อยลงกว่าภาคก่อนๆเลยนะนะครับ เนื่องจากว่ามันเล่าในเกาะซึ่งน่าจะไม่ได้มีสายพันธุ์เยอะอะไรมากมายนะครับ และไอเนื้อเรื่องที่ต้องไปตามล่าไอ ดี เอ็น เอ ของสามไดโนเสาร์สายพันธุ์เพื่อมาสร้างโรค เอ้ยมาสร้างโรคมาสร้างยารักษาโรคหัวใจส่วนตัวแม้ว่ามันอาจจะดูซ้ำซากไปหน่อยครับแต่เอาจริงแฟรนไชส์ Jurassic World มันไม่จำเป็นต้องแบบเล่าอะไรที่มัน ซับซ้อนหรือว่าซ่อนเงื่อนอะไรเหมือน สองภาคหลังนะนะ ทำให้ที่มาที่ไปของการกำเนิดในเรื่องของหนังภาคนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ด้านตัวละครก็ถือว่าทำมาได้โอเคนะครับโดยเฉพาะได้นักแสดงระดับชื่อเสียงนะครับอย่าง Scarlett Johansson นะครับ Black Widow ของเรามาแสดงก็ถือว่า เออก็โอเคนะครับแม้ว่าหนังแนวนี้เอ่อตัวละครมนุษย์มันอาจจะไม่ใช่จุดเด่นหลักของหนังแนวนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ยังไงมันจำเป็นต้องมีเพราะยังไงมันก็คือภาพยนตร์อ่ะภาพยนตร์มัน จะให้มีแต่สัตว์ประหลาดแบบหนังสารคดีมันไม่ได้อ่ะมันมันต้องมีมนุษย์ดำเนินในเรื่องนะครับ ซึ่งผมก็เรื่องนี้ครับผมก็ไม่พลาดนะไปดูพากย์ไทยนะครับซึ่งส่วนตัว ก็ถือว่าทุกคนนะครับเป็นมืออาชีพอยู่แล้วโดยเฉพาะ หัวหน้าเดชก็พากย์ดีนะคือแบบพากย์ดีจนผมรู้สึกว่าทำไมต้องเอามาพูดถึงด้วยวะ <laughs> แต่เห็นว่าเป็นนักพากย์ดาราไงก็ต้องต้องพูดถึงหน่อยนะครับส่วนตัวถือว่าพากย์ดีครับเพราะว่า เมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วเขายังเพิ่งพากย์หนังดิสนีย์อยู่เลยนะมูฟาซ่าแถมต้องร้องเพลงด้วยซ้ำนะเออซึ่งเรื่องนี้แค่มาพูดเฉยๆนะก็ถือว่าโอเคนะครับผม ฉากอื่นๆโดยเฉพาะฉากแบบแบบแอบ fan service นิดๆก็ถือว่าโอเคนะครับโดยเฉพาะไอฉาก ไอ T-Rex ตัวใหม่นะครับ ล่า คนในแพเนี่ยซึ่งเอาจริงๆฉากเนี้ยคือฉากที่เขาอะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อย่าง Jurassic Park ภาคแรกเนี่ยมันจริงๆมันควรต้องมีฉากที่ T-Rex นะครับผมไล่ล่าด็อกเตอร์อารันแกนมั้งหรือว่าตัวละครสักตัวหนึ่งแหละในแพนะครับแล้วก็ มันจะว่ายน้ำเหมือนเหมือนจอเลยอะครับแต่ว่า ช่วงเวลานั้นน่ะ ซี จี มันยังไม่ได้แบบพัฒนาดีอะไรขนาดนั้นนะครับเขาเลย ไม่ได้ใส่นะซึ่งเอาจริงฉากนั้นน่ะมันมีในนิยายนะแต่ว่าเนื่องจากว่าข้อจำกัดในช่วงเวลานั้นนะเขาก็เลยไม่ได้ใส่แต่ในที่สุดนะครับมันก็ได้ใส่แล้วก็ได้ปรากฏตัวสักทีในหนังภาคนี้เนี่ยแหละนะครับก็เป็นฉากที่ T-Rex ตัวใหม่นะครับมันได้ไล่ล่ากลุ่มครอบครัวนะครับซึ่งก็แน่นอนไม่มีใครตายสักคนนะครับกลายว่า ผมแอบรู้สึกว่า หรือฉากนี้หรือเปล่าที่นักวิจารณ์บอกว่าเอ้ยมัน หนังเรื่องนี้มีฉาก checklist นะซึ่งผมคิดว่าหนังฉากนี้แหละคือฉาก checklist นะครับเพราะว่าตั้งแต่ฉากนี้ไอ้ T-Rex แม่งก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลยไอ้เวรเอ้ย ผมว่าฉากนี้แหละฉากที่แบบเอาจริงไม่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่มีเพื่อ service แฟนๆอ่ะก็กลายเป็นฉาก checklist ไป ไหนๆแล้วก็พูดถึงไดโนเสาร์ที่ปรากฏตัว แล้วก็มีบทบาทแบบเด่นๆในหนังเรื่องนี้แล้วกันนะครับตัวแรก ผม ที่อยากจะพูดถึงก็คือไททานโนซอรัสนะครับเหตุผลที่อยากพูดถึงตัวแรกก็มันไม่มีอะไรมากเพราะว่า มันเป็นสัตว์กินพืชไงก็เลยเก็บ ดี เอ็น เอ ได้ง่ายที่สุดกว่า ตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้ายนะซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับดีไซน์ สวยเลยนะถือว่าเป็นไดโนเสาร์ที่เอ้ยตัวใหญ่พอสมควรเลยนะ แหมชื่อเหมือนไคจูก็อดซิลล่าเลยเว้ย ตัวต่อไปก็โมซาซอร์ครับ เอาจริงมันคือไดโนเสาร์ตัวแรกที่พวก กลุ่มตัวละครเอกตามไล่ล่าเลยนะ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่จับยากที่สุดแล้วแหละ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำไงแถมมีสไปโนซอรัสมาคุ้มกันอะไรเองนะครับ ซึ่งโมซาซอรัสในหนังภาคนี้ ถือว่าตัวเล็กลงกว่า สอง สามภาคแรกนะ ตัวนี้จำชื่อไม่ได้แฮะ แต่ส่วนตัวค่อนข้างเฉยๆนะครับผม ก็ ส่วนตัวผมชอบ ไอ้ไดโนเสาร์ประเภทไหนที่ผมชอบน้อยที่สุดผมว่าตัวที่มีปีกนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยอะยกเว้นตอน Jurassic Park ภาคสามตัวนั้น เออ น่ากลัวจริง แต่ว่าส่วนตัวตัวนี้ผมว่าเฉยๆนะ แล้วก็สไปโนซอรัสนะครับ ที่หลายๆคนบ่นว่าโอ้ยดีไซน์แบบ ไม่ไม่ชอบเลยอ่ะ แบบมันไม่เท่เหมือนภาคสาม ซึ่งเอาจริงมันก็ไม่จำเป็น มันไม่ควรจะเท่อะไรขนาดนั้นนะครับ อันตอนภาคสาม Jurassic Park ภาคสามมันก็เท่เกิน แถมแบบคิว T-Rex ที่เป็นมาสคอตของแฟรนไชส์นี้มาตลอดก็ ก็เสียดาย ซึ่งบทบาทของมันในหนังภาคนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เอาง่ายๆก็ตัวประกอบอะครับ ตัวต่อไปก็วิลทาดอนนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนมาแทนแรปเตอร์เลยอะเอาง่ายๆก็คือแรปเตอร์ที่มีปีกอะไรครับ ส่วนตัวก็โอเคนะครับ แถมมีหลายตัวด้วยนะ ในเกาะเกาะนี้นะครับ ซึ่ง ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ ซึ่งก็เป็นไฮบริดนะ เออ แปลกนะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังภาคที่มีไฮบริดมากที่สุดนะ ก็ ก็สองตัว เออ ปกติมันจะมีแค่ตัวเดียวใช่ไหม ไอตัวที่เป็นไฮบริด ดีทอสลัสเล็กนะครับ หรือ อี ดี เล็ก นะครับผม ก็ เฮ้ย ดีไซน์ถือว่า เอ้ย น่าสนใจนะครับผม เหมือนเป็นไดโนเสาร์ผสมสัตว์ประหลาดผสมเอเลี่ยนเลยนะครับ ซึ่ง ก็ตามสไตล์การ์เรตเอ็ดเวิร์ดอะ ตัวร้ายแบบนี้มันต้องกัก มันต้องแบบ มันต้องมาในเงา มันต้องมาแบบค่อยๆมา ซึ่งอะไรวะ <laughs> รู้แหละว่าตอนกลางคืนแต่ว่า เฮ้ย อยากเห็นตัวแบบเต็มๆ แต่เอาจริง ตอนปรากฏตัวในฉากเปิดเรื่องของภาพยนตร์ก็ถือว่า เอ้ย น่ากลัวอยู่นะ เออ และไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะได้ต่อยอดในหนังภาคต่อไปไหม ถ้าหนังนี้ประสบความสำเร็จแล้วยังจะมีภาคห้าอีกนะ ส่วนตัวละครที่ถูกไดโนเสาร์หรือตัวละครที่ตายในเรื่องก็มีแต่พวกตัวประกอบแล้วก็ตัวละครที่มันดูน่าตายจริงๆนะครับ ตัวละครหลักก็รอดกันหมดนะ เช่น ด็อกเตอร์ สกาเลตแล้วก็ดันแคร์ที่ดูเหมือนจะตายแต่ก็ไม่ตาย แล้วก็กลุ่มครอบครัวไม่จำเป็นนะครับที่ก็รอดทั้งหมดเช่นกันนะ ก็สรุปนะครับผมแม้ว่า จะเป็นหนัง Jurassic World ที่ก็ อาจจะไม่ได้แบบดีเดย์หรือดีเพิ่มขึ้นอะไรจาก สามภาคหลังนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ายังไงสักภาคแรกหรือว่าหนัง Jurassic Park เนี่ย ภาคแรกนะ ยังคงดีกว่านะครับ แต่ว่าในยุคสมัยที่หนังภาคต่อเนี่ยได้รับความนิยมแล้วถูกไว้ใจเนี่ยให้ถูกเสียตังค์มากที่สุดในการไปรับชมในภาพยนตร์อ่ะ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ยังไงซะหนังเรื่องนี้ก็ไปดูเถอะครับ ยังไงก็ไม่เสียดายตังค์แน่นอน เป็นหนังผจญภัยที่สนุกสนานครับ แล้วก็ ถ้าไปดูแบบครอบครัวยังไง ผมคิดว่าเด็กๆ โดยเฉพาะเด็กมากๆ ยังไงก็ชอบหนังนี้แน่นอนครับผม ส่วนตัวผมขอให้คะแนนที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับผมก็ถือว่าชอบนะครับผม ผมก็ชอบไล่ๆกับไอโดมิเนียนที่ภาคที่หลายๆคนด่าชิบหายไววอด เออผมก็ยังชอบนะครับ ส่วนตัวก็ส่วนตัวภาคที่ผมชอบน้อยที่สุด ผมคิดว่าเป็น Jurassic Fallen Kingdom นะ เออ ผมก็ชอบไล่ๆกันแหละ